ร้อยตำรวจเอกสุมิตร อัครเนตร ร้อยเวรสอบสวนสภ.เมืองปราจีนบุรี ได้รับแจ้งจากอาสาสมัครกู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถานปราจีนบุรี ว่ามีรถบรรทุกสุกรพลิกคว่ำตกถนนสุวินทวงศ์สาย 319 ช่วงหลักกิโลเมตรที่ 15-16 บริเวณบ้านหนองพังพวย ตำบลบางเดชะ อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปตรวจสอบ ในที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกพ่วง 10 ล้อ ยี่ห้อฮีโน่สีขาว หมายเลขทะเบียน 70-9571 ขอนแก่น พลิกคว่ำตกอยู่ข้างทาง เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกำลังให้การช่วยเหลือนายคมสัน มากบุญมี อายุ 30 ปี อยู่บ้านเลขที่ 103/2 หมู่ที่ 1 ตำบลพังครุ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี คนขับที่ถูกตัวรถทับติดอยู่ใต้เก๋งท่ามกลางเสียงร้องระงมของหมูที่ตกใจ เจ้าที่อาสากู้ภัยต้องใช้เวลานานกว่าครึ่งชั่วโมง ใช้อุปกรณ์และเครื่องมือในการตัดทาง นำตัวนายคมสันออกมาได้ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรต่อไป สอบสวนเบื้องต้นทราบว่ารถบรรทุกหมูที่มีนายคมสันรับสุกรจำนวน 105 ตัว มาจากฟาร์มศักดิ์ราชฟาร์ม จังหวัดระยอง มุ่งหน้าไปที่โรงฆ่าสัตว์เบทาโกเซฟตี้มิทแพ็คกิ้งจำกัด จังหวัดลพบุรี ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าก่อนที่รถคันดังกล่าวนั้นจะพลิกคว่ำทับร่างคนขับ พบว่ามีรอยครูดบนถนน เหมือนคนขับพยายามบังคับรถที่กำลังจะพลิกคว่ำแต่บังคับไม่ไหว เนื่องจากรถบรรทุกหมูมาเต็มคันรถทำให้เกิดแรงเหวี่ยง จนไม่สามารถควบคุมได้ทำให้พลิกตกถนนดังกล่าว ซึ่งทางเจ้าที่ตำรวจจะได้สอบปากคำนายคมสันคนขับถึงสาเหตุในการพลิกคว่ำอีกครั้งต่อไป